สวัสดีครับผมมารีวิวกรรไกรตัดหญ้าให้กับเพื่อนๆทุกคนครับที่ผมซื้อเอามาใช้ที่บ้านครับแล้วมันใช้ดีตัดคมแล้วก็แข็งแรงทนทานคือใช้ได้กันข้ามปีเลยนะครับทุกคนเป็นกรรไกรตัดหญ้าที่ทำจากเหล็กทั้งหมดและเป็นเหล็กกล้าที่แข็งแรงครับทุกคนไม่เหมือนกรรไกรด้ามไม้ใครใช้ด้ามไม้อยู่ก็จะรู้ว่าด้ามจะหักง่ายแต่นี่เป็นด้ามเหล็กขอบอกว่าเป็นด้ามเหล็กครับแข็งแรงทนทานมาพร้อมกับตัวยางด้ามจับช่วยกระชับจับเหมาะมือมากๆครับที่ชอบอันคือมันสามารถปรับยืดได้แบบอย่างนี้ครับความสูงอยู่ที่ประมาณ 1 เมตรครับสามารถตัดแต่งกิ่งต้นไม้ที่อยู่ข้างบ้านที่มันแผ่มเข้ามาบ้านของเราหรือว่าต้นไม้ของเราที่มันขึ้นสูงจนที่เราตัดไม่ได้ครับคือสะดวกสบายมากใช้เสร็จเราก็หมุนล็อกเก็บแบบนี้ครับบนก็จะมีเกลียวล็อกแค่นี้ครับช่วยในเรื่องการตัดแต่งกิ่งตัดแต่หญ้าตัดสารพัดได้หมดครับถ้าคนไหนสนใจกดสั่งที่ในตะกร้าครับอยากเก็บไปทางทั่วประเทศครับเอากรรไกรตัดหญ้านี้ไปใช้กันเลยนะครับเพื่อนๆทุกคน